เมือสุงแทบพี่ดอบระเทาไล่ต้อนก,กันดังของรายการเสียนไปลอยจาามือยายปอกกำสองเมื่อได้ตีมาต่อไตใครในพี่ดาเขาขาแซงก็ไปลองจึงมีกองโคเขียวอันต้งหนึ่งดังขุนเฮงห้าทุ่นหวานจริงเจอไหไล่วันกันผัดยันหยัดออกกว่าดังนํำดังหลายเมื่อว่า วันที่สิบห้าเขามาโมได้ของเสียวคืนสิ่งใดจับสิ่งสิใดสี่เกาะมากับสิ่ดังเจ้นานั้นโตเขาอันอ่อนหูวไว้ข่าวได้รับว่าโคเขียวมาเขาโฮมได้ไหลกองมาสี่เล้าก้นก็มากองก็ไหลตีไนตีไลยว่าคือเข้มไหม ดองอน RSPP เข้าหงของเสียวขึ้นดิงใจหลายเหลือนหลายวงปนมาไดเจอตอนต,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 อนตีเดียวว่าปีดอกั้งหลายปอขาด้วยเดียวเมืองสองหนองเตา่าเมืองสู่เมืองหนองมารังกุนเฮงห้ามาดังทุ่งวันจริงหลอยจริงเย่าก็กาอก้างหุนหายเสียงดื้อไน้อาไว้อันไปใน นำเสอันเข้าห่มของเสียวคือจังได๋กวยข่าวลีอันว่านั่นซ้ําเปลี่ยนมื้อวาตีเฮาหาไล่ฮู้กันไล่กองมาสีเหล้ายอกดอกทํามาห่มๆตีเจ้านั่นตอเขาก็หลายฮู้จักเจ้านั่นตอก็หลายทําแลก้องไก่ไล่ในอาศิเยตพอตอนนั้นก็ถามโดยพี่น้องนั่นล่ะ กาลีโคเขียวป่องใจเนื้อเจือจัจกเนือวันมึงเหนือเพียนลินสีแลเข้าห่มในอาสีเนี่ยอยู่ดีไราการก็หันว่ามันปิดร่องอีเอาเฮียงโคเขียวเสีแล้เข้ามาห่มโคลายวันดังหนามาโคลายเลยโคเขียวพ่อมกันก็ลีพ่อมก็อยากเวนน่ามือโคลายนีเนห็นเฮียงอีตื้อตอนเยอะมาก วันนั้นนาจาาเอากองจาาเอาคนจะไน้สิได้เกียจเขี้ยเหกังเปลี่ยนลินวันมึงเอาไว้เจ้านีก็ซ้ำเฮ็ดอะไรอยู่กุ้ยจ่ามีลีปบปีนอทั้งไหลข้อเขียววันไม่ได้มอปองใจห้าหมอหู้ดูหา้ามอฮักจืดจัดมาหา้ามอด้วยขาววันการมึงสิได้หู้วะดับกองจูเ่เฮาขายยามเดียวในโต๊ กว่าเป็นคาลิปคาลอบมินอองหลายให้เป็นการมาเน้อโคเขียวสมัยให้ตับีเขียวตะปองสู่เสดาย่ยาเมืองลูกคงเมืองเสดยเอาเมืองเฮามันผิดไว้กอบใลายกูวนหูเช็ดวันเมื่อไรมันอ่ำกว่าเนื้อฝืนการเอาขึ้นจริงได้กอบไในเลยซิหานในแอดผีโคเขียววันให้อาลวอนกันป้ายตีนว่าป้ายกูวันเพราะด้วยว่าป้ายในมือว่าเฮาขากบหันว่า ไปสิมก็มายี่กันได้ปาในเวียงรายขาดอย่างรู้ก่อนปีดอดอะไรเมื่อวานเนี้ข่าวลี้บุญดาโค,โคเขียวแหลบุญดาโคไลก็กเลยวะเห็นสั่งละสิขานโ,โคเขียวก็อ่ำไล่กว่าเป็้นคาลิปตะปองจู่อ่ำไล่กว่าเป็นกวนเป่าย่ของขุนเสียงคือได้ย่อไล่มาโฮมได้ของเสียขึ้นสิได ไล่กองไล่กางมาซินีน่ยเนี่มันก็หลีบุญดาฮาวันดังน้นบุดาเข้าขาดเหตุการณ์ใหญ่เฮียงสองเฮียงผ่มกันมาไล่หนึ่งก็หา้าสองก็หา้าสามก็หาห้ามาไล่กองสามเล้าหา้าสี่เล้าหา้ามาหนึ่งตีหลายก็หนึ่งเดือนหลายปอกซิเนีมันคือเขี่ยมโอกาตุปีนอหัวปัเทศละลายเพราะอย่างรการเนี่ยหันว่ามันปีลองอยู่คุย ลองอันว่ามีข่าวลีโคเขียวเข้าห่มอาสีสองสามอันนั้นก็สี่หมป้ากองกัะจีมือเจอได้ตีไานได้ตีละลาได้ทุ่งร้อยติ่งครับใจดีสาบยิงไรค่ะตีเขามาห่มมือปา้าเออได้เลยข่าวก็มีมาจากนั้นข่าวอัปเดตข่าวคือดันลองลีปุญนดาไต้หอคขาดีมีเชียงยอย่าะ ลองอันโคเขียวหมอป่องใส่เศลเขาหุ่มได้อำม,มาเมื่อไรก็เยาะเพราะว่ามันมีมาเล่ยเตี้ยโตเนี่ยนอนอยู่บ่อยอยู่ดีรายการก็ดีขัดใจยอนมารายการเสียนไปหลาจากมึงยายเป็นรายการของคนมืองได้ปีน่อหอูปันเฮาลาหลายกูก็อดดีว่นว่าปิีนลองอยออะโคเขียวก่อมและยืดได้เศลเข้าหุ่มได้ของเสียวขึ้นสิได้อันลีนั่น ปีดอดา่านอะไรเอากวงม,มาจนกุ้ยกาโคเขียวอันปลาย,อย้อมป่นซืน้อนเนี่ยเหมือนตกงาะลายดิยอบไหลก็ยาโปยาทุบสิเลดิเลยขำขอกเป้าเอาเข่งของหมกหมูหมจุ่มกว่าในซิกในเขาปันตางตายทั้งลูกคนเจนนนี๊ยดอะไรกับอะไรเนี่ยโคขีวอขาวันโม่เนไ่ยเนี่ยป๊อบไปก็ไปายของมันหลอดหอดถึงดียิองอ่านอันใครกว่า เขามาผมเลยของเสียวขึ้นสิได้หา้ามันก็เปนลองอีกป้ากว่ามึงขี่มึงไทยหา้าอันนั้นไน้อยู่ดีบ่นออกเข้า่ะนังฮื้อเตะอ่ำไล่ยืดของเสียวขึ้นสได้ดังฮื้อคนหลงวันไทยเดียมเลยเอาหูเขาขาหลก,กันนั่นอ่ำใจสื่อสารผู้เขียวมิเวเดียวผู้มีจักรทัสี์ทั้งหลายเนี่ยอันนั้นก็ฮาริว่นเหมือนกันเมื่อเรยวเลยกาบัน วานเมืองอันเลียกลายขึ้นมาและเงาลายกัมฝาดีมันจันสูงมากเนี่ยอะไรเป็นเทคโนโลยีฮะกูเจอกูลองสึกฐานโคเขียวอีกภูมิจันม้มาก็เลยเขาเขออกับกำจะว่า,วา,วาเขาออุ้ยกะเตะออกข้าวยำหลังเตะตยวดันมือเลยอยู่กว่านในโคเขียวน,นั่น สิ้นหวังในไทยล้วเช่นนั้นอำมีดีมุงมั่งมียังไงในยังใหม่อำเภอไดีกว่าทุกอย่างก็ดีกว่าตายอำเภอเฮ็ดเปิดจุ่มเลยเฮ็ดเปิดเผาเฮ็ดเปิดเจ้าคงหาหน้าเจ้าสู้ว่าเหมือนตาตันตันไหมจีนอะไรซ้ำไปอยู่ในขณะตับป้องจู่เจ็ดจุ่มยิบกำไม่เปิืนมาเอาหูวเข้าเสียหลกันป้องว่าเข้าตายภายหลังก็เปิื่นในช่วงหมดกันเมืองไต้ลื้นสุดเปลื่อกเถี่คือเจดีบันกัน ก่อนนั้นอันนั้นเมื่อโคโเขียวหมอปองใจหมอผู้ว่าเอาเฮียงปุนเฮียงกองแสดงมาควันเข้าอมเด้ของเสียวขึ้นดินแดนวันดั้งนานั้นเปลี่ยนเอียงมือนเอียงไตเอียงเดียวขึ้นพียนดินโกมันเปลี่ยนอะไรอยู่เออลิ้ยวยอของมูเน,น,น้อที่ไหนปีนอหูบันเทียงนังหลเมื่อว่าก่องยนอนโปเขียพังวีดีโอดีกันอยู่ เสียใบมืองก็อะไรคู่ยอมแล้วพื้นดิเกวอยู่ดีว่ากว่นนั้นมาเขาโฮนั่นเปาแค่พังหลุดออกป่าซับดีหนาคนดังเฮือนโคเขียวสมดีหารลำจอกยอกกันจึงนั้นเอาไว้วันโมได้ได้ยี่ดีรายการอันไม่ใจนี่อําไรไม่จจร้อมของเสียวขึ้นจรได้สักย้อนมาเขามีรองรับปักปืนไม่มีปืนการเตียดโตเตียีแยงแต่เดียวขึ้นจงได้เนียโคเขียววันโมได เตียวเม,มืองสู่เมืองนองเมืองสองนองเตาคอดถึงมากุนเหงหา้าลอยถึงวันจริงกลางหุนถึงมาไรค่ะไปกูวันไปคือด,ดันอ่ำว่ากลางคืนเหลกลางวันปีนองอะไรป้อนเห็นจริงนะปีนหนต่อถึงสิ่งปีโคเขียวอันอยู่หิมสาบด่างกา เตรียมมามึงไงห้เสียงฮะเตรียมกว่ามึงมาฮะเตรียมกว่ามึงขี่ฮะเตรียมเขาม้าครมใยของเสียขึ้นด้ที่ดิด๊กฮะก่อนเข้ามาก็เปลี่ยนก่อนเรียกก่อนปองใส่ก่อนฮักจืจั่ก่อนที่อยู่ในคู่เขียวก็เปลี่ยนคนเดียนที่กว้างผูกว้างปลาแเลยอานังก็คูอยู่ไปจา้างออเฮียส,สายแสนไปมึงราดวัน เสียงปีได้มาในโคเขียวจางยะรังหยาบขึ้นคันใจดีในยอดเพราะว่าซึ่กันว่าในหลัวเลยมีเฮียงกุนเฮียงกุนอันว่าในหลัวเลยเป็นก่อนกำกองเสด็จเกียร์ยามาจุ้มามามุกปูดีแล้วปีนอ้อะไรเข้าขาหันว่าโคเขียวได้ไปลายออกแทงลายปากเฮ็ดอดเสียงปีในกะปีสองเหวี่ยงไว้ชาสามป้อถึงมา ปีสองเฮงไปเศร้าสิปีนะโคเขียวห้อคานอยู่ลำเซียนด้างก้าห้ามึงหนองห้ามึงสองหนองเต้าห้า,หาหลอยทุ่งลอยติ่งวันจริงมาถึงไรค่ะปีปลายเงมองกันเออในก็หีไม่ใส่ร่มจจโคเขียวจุ่มวันให้วันมือได้อ่ำเตรียมคาบไรจอมหนังล็อกลับปักเปิงซึกอันว่านั่นดับกองเนี่ยเรยไดมีปากค้าสิบในี่ยเรไเต็ม เวยพี่ดอวเขา่ยูมาว่าับกองผูเขียววันมือแนบางถับกองในมีหมอ่าสิบเว้ยอ่ำถึงไหปาก่าสิบกว่าเราะมนเต็มครับยอดสลายยอดวัวผูเขียวอ่ำไหมีอะไรเอาจากเศเตียบกับหารฮังกุยจงมันมีแทงจุ่มหนึ่งมือที่สาม,มนว่ามาหยิบเขาเศษออกข้อสั่งตึใตดใดๆๆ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 นเๆๆนันว ว้อย่ีรายการเสียนป้ายเหล่าเจ้างยใยายได้ใครหลาดว่าคเขียวมียหนาเกาหลีมีก็อยญอย่าปีใจกันทสูสิตึกอย่าปีใจกันกว่าทั้งหนักคาคนวันคนเมืองเอาอย่างไผ่ห้าเย็บคอไปถยท่าอป,าปอดทุกไหวหนือกลางป่างซึ่งนั่นเหมือนดังลุงจันต้าห้าอำ่ำเคามันมีจงนะ bỏ ẩm mực ẩm lưng ẩm tê chín quân mừng tay mình tích dư cả những môn này nhiều giáo là khô chiếu có điểm bài khô chiếu có đi dù đi sau thì toim… dù nay khô tìm bài và mừng hay mừng chỉ bị đau năng lại quân đồng khô chiếu sẵn mẹ quân mừng ha này sức hạ hồng khai hết khai hẳn lên bài và đi mi nè ông tức tay đổ tay và đi mi nè tạp chủ ai kín กินหูเน่าเลยเปิ่นอะไรกินข้าวห้าสำรราหรับเปิดย่างโหมามตีกันเงินตองก็อ่ำอะไรเพ่งกันย้อนว่ามันปองจูนะ้น่ะคำพองมีเงินคำพองทานนะใต้นาะเรียกมอกาอือเนี่เยเจ้าในก็มิ้วหนึ่งปีอยู่อะไรจะได้ไปายออกรางนังเท่งไหรอันนั้นงงอยาเคยพี่น้องข่าวหัวไว้ว่าแอนที่ผีๆเฮาข่าววันเมื่อไรปตายกติ๊กเหรอ ป่อ่ามาในปัญดีของอสีของเสียวขึ้นติดได้กับป่องวันรอดเยอย่างป่ออาติ๊กอยู่ดังไลคาร์อยู่ดังเมืองหนองเมืองซัวเกซีสีปอ้อไปเย่าคนหลังบ่อะไรได้อํารอดเฮตุสาเหตุว่าเช่นนั้นแหะเต็มเตะห้เนี่ยปีดอกค่ะถอมเยอะกับาโดยจวมไรกะซิคโฮไล่เป็นซิคฮาปีเมื่ออยู่เกินเมืองกึง่งเมื่ออยู่เกินน้ำหลัง ย่าก็จอกเมสีปกหກาปีได้ย่าหน้ากันมาก็อําย่าปลายมืออยู่ดังเฮินวันไม่ได้เป็นสิ่งละโคเขียวจอกยอบสิได้กว่าพึกพ่อนสอนการดีวางใหสีนั้นก็เอาลุงกลางลุงหิงนวันนนามาทเสีงมาหับ ปีนอ่อนเ่าไหร่เอออันนั้ลองตุกข้าอ่ำปุน่นสีปอกอันว่านั่นอย่าปีวุน่นพิดวุน่นหวงังอย่าปีให้หุนหลังถอยหลังปอกขึ้นเลยเดี๋ไปเห็นใช่ไหมเมื่อไหร่เมื่อปลายปลายเขามันปุน่นปุผงเด,ดาปีนออนอันมีหลุนหลานอยู่ได้คู่เขียวอ่าแล้วสีฐานอันเกียรติถ่อมไรกัน เสียดามมือหนองไร้ขาดปลายมาดาตัางจานหลอดผีไปก่อน,นั่นแล้วของยากินเออจะทับใจเะยอันนี้วุ่นเลยหังกุยยาปีเปิ้ลยอบไหมือหนังเลวียงไรคขาดโคเขียวคลองขึ้นหลอดไอคลอ,องได้พัดเถียงขึ้นไอก็อขึงเรียนจุงโคเขียวคลองมาตามหาแล้วก็กอกงซักปีนอมาเนี่นางหลายอันนี้ก็เลยตาย่าเขาหนังกันยืดกันเถี่ยอำค่าให้มันเปลี่ยนกว่าเช่นนะ อะไรก็มาตรวจแต่อย่างหนึ่งในคนเมืองเฮาค่าไปไปให้ถือหลอดอยู่อยู่ให้ถือเต็มทุกขะอ่านั้นก็เตอยู่กว่าแต่แอนีโคเขียวอันบินตะปี่อตะเผิดับควายปางสร้างนั่นสิเดยเหตุการณ์มันพื้นห้าอ่านแล้วเสื่ออันโค,โคเขียวดีลเลียเชียวหมอกล่องสจริญชื่อจ่าเสยเอาก่องเอากอาข้ามหมของสีเอาขึ้นจิตใจเมื่อนักดังลอยติ่งทุ่งอันจริงมือว่าสีเล่านั่นห้า เอนะอใน่ยี่ดีเขาวนปล่อยก๊อเร็ตบอว่ากว่าเมากว้างจอมผู้ใหญ่ก้นหลงโคเขียวดอกเลี้ยไว้ซช่นั่นจางยาังขานใจคุนดับเพราะว่าดนนูเก่าเอิออะไรก็ตรงดักปีน้องเฮาในหุน่นะข้อที่หนึง่งเสือเสียนครัรเรื่อข้อที่สองหลงโคเขียวถอยถอนซึก วันกุ้งหลวงมังก็กห้องวันกุ้งจงุกกุ้งหลวงหาก,กุ้งจงุกอันอยู่ในวันดอกหน้ามังภายกานยิงไรคับเมื่อวาก็โตกันออกนําไม้จอมหนังเข้าขาหันในวิดีโอเลยปอกาเมฆขายเขาอันมาขายกุ่นย่อยอันนั้นเป็นสาสินรัฐานเตียโตว่าเออเขเขียวมืออยูน่นะซ่องยอ่อยวีไลกันคัดเจอะเสียเลยถามเลยเยตียโตเนียนนวว่า เขาเฮ็ดสังท,ทิมือที่ฮอ่านนั้นก็้ามตาพวนมึงนี่เจ้าเนปีนอหูปันเห็นเจ้าเนยงงการดีเขามาอยู่ดีวันดอกหน้ามาเนี่ยเขามาสองฉากปองอามาปอกกำัหนึ่งนั่นมือย่อปอกกำัสองจกมีอยู่ไปถอยเซิงอะไรเป็นลายโคเขียวอันมีเขามาว่าถอยถวน ดีวันดอกน้ามาังดีดอกปญญญานี้อะไรกวีกา่าข่าวมือไนซ์สมบอกมาว่าเมื่อไนก่อตึกขัดเจอสีเอากามาตัดกว่าดีล่าล่ะมื่อวันไทยห้ำเจออะเมื่อมือดีวันไทยเมื่อดีล่าล่ะเขาลาดว่าโคเขียวเมื่อดีน้ำปอกป,ปังจงไผ่าจานวิ่งไรค่ะก็เลยมา ดีนั่นและหรือี่คูเพียน,น์น่ะหมาอั่ารงวัลเจ็ดเพราะว่าก็าาาอยู่ภายหุ่นติง้งภายออกติ้งนะลูกเตียววันดอกหน้ามังกุ้จงจงสี่เหลี่สี่เหล่ขี่ก้ามถอยมากันหน่เนี่ยนะเออพี่น้องหลายเพราะมีหมันเปี้ยงในถ่ังอะไรยังแข็หันาะว่าเขาถอยไกลมากันยต่อเทว่าถอยคำมา น้ำเตียงผ่จานวิ่งไล่ข่าวผ่ออกวิ่งไล่ข่าวโคเขียวอยู่หน้าลังจานกันโคเขียวดเดี๋ยวอะไรขามเตียงเสียมานาลังออกเขามาอยู่ที่นัน่นกุ้ยเอออันไรครับพี่น้องคาฮู้จริงอ่ะกุ้ยกะพอได้ยินว่าโคเขียวถอยเออถอนเออ,อปลอกมือป่วนเมืองอ่อนกันซื้อวัลังเมืองได้ปอนโข คำพองหุ่นคำพองโขคำพองหลอกก็ขอกินเื้อหนักเกียวหนะักมันไปถอยสิ่งกวนเมืองใ้ได้บ่มีดังเสือมันปองว่ากวนเมืองในจังคูเขียววานให้เขาเดือดเขาใส่ลอยลองไหลขำต่ำ้ากินขันมันมือคู่เขียวขว้วมาผู้เขียนเสด็จมาเขียวได้ลองเตะมันกวนเมืองใ้ซึกคูเขียวในเจือในยังใครยินอย่างรู้ก่อนปีดอทัาาง้งหล ปอดหอมกนเอาเป็นดีละจังบอกขนาดลงมาเออกุ้ยกะเขาได้ถวยมือถึงแล้วเอ๊อ่ำใครช่วสลีนังเก่ามั้งถวยรวยๆกะเมื่อไดถวยกับสองลักมื่อพุกถวยกับเที่ยงไรสองลักเป็นสี่ลักมือฮือถวยกับเที่ยงไรสองลักเป็นหกลักถวยกามิกามิดกามิดถวยตตฮะถวยเรียนเียนถวยยาวยาถวยปอดปอด Thôi thôi, mất buồn xin đa mưu nó ngay khá yên yên Gia ta kích ta tiền miên hiền Khai hâm ước khai mắng ngơ mơ mưu hoa Cầu này tập sức mà hà sĩ phong hàm Gia biệt là xinh đáng Mất bỏng là xinh là Bó hâm tích cắn bàn gom ham Bó hâm tích cắn này mừng gom lúc Bó khô khiêng khát giữ dữ ạ à sĩ át yát Thơ này tập bong chù xù gom má choi Còn này đây, lòng xúc sắc ในเมืองไทยปัดปืนโคเขียวเฮ็ดเปลี่ยนอยู่วันมาได้ปีนอันอไ้ไหยอํำคิดว่าคนเฮาคนพิดอะไกุ้ยกาลดลดอปไปองใจอรได้ถอยขึ้นถอนขึ้นปอกขึ้น,นปีนอั้ไห s เซฟไลฟ์อํำน,น,นั้นก็ป้ออํำยือการฮหพระบาจัปรนสิทาในกนเมืองในดีล็อพี่ตีนี้น่ How lấy đai lấy tiết kiệm, hai? One mừng lấy đi đi quân đi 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 sang đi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 có đi đi ham, lục đi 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 Thiên đi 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 กว่าดีแล้วมึงห้ามดีหนั่นกอนไหนลเลยนี่โคเหี่ยมจะให้ถอยมันอีกน,นึง,นอนนงเอาเสียนต่งางามึงหนองไล่ข่าวว่ะถอยมันนี่ไหนก่อนอาจจะว่าลูกเตี๋ยวกุ้งโจงฮะกุ้ง,ลงหลวงฮะวันดอกหน้ามางฮะวันเหมากองช้างฮะลูกเอาไปได้สิได้ขี่ก้าต็อตเตะขามเตียงไว้อีนึงกว่าอยู่ในน้ำป๊อ เออน้ำปอกป่างจ้องเนีเขาห้องตีนั้นขึ้นจ้องหลังเดียวกันวางสองวันให้จำๆมันไว้อยู่นะเออเองปีนอ่อนเ่าไหร่อะไรก็ฝากถึงเ s สพโคเขียววันให้อ่านคนเมืองใดไหลข่าวมาว่าถอายทว่าได้เรื่องของเดียเมกาเอ่อกุญยอยนั่นก็สัมผวิดีโอนี้กันเถอะโจมปีเจ้าให้โคเขียวยอ่ะ ถอยมันถอยเสียงนะเออถอยกำมยิดกำยิดกำยิดเมื่อไ้ก็ยินว่าถอยแหงกาหลายลำอยู่เจ็ดลำมันถอยเมื่อวางใครฮะถอยคงเจกว่ายินนึกว่ยกลุ่มเขาเหาลืดเลนลำจมกันว่าข่าวนาเนี่ยปีที่ผีข่าวคู่เขียวถึงเลยเมื่อวางมือไดมือพุกจะเมื่อพุกได้สจากคดีคำตั้งกลาเมืองหนองไรค่ะฮอํนนั้นก็ดีมกโซรอยู่ดี่ขู่เพียนนั่นฮะดีป่างจองน้ำปอกนั่นเอง อเออน,นี่ก็ได้ขัดจใเ่ไหมต่อไปใครเนี่ย FC ผู้บันแห้งแขยงพอมีข่าวคือด้านจังหึออย่าลิ้มจอยแชรย่ยากับปุ่นเพีบันรายการเสียไปยรอยจ้างมือใหญ่อันเป็นโรงแานปีนออเขาค่ะเมื่อนั้นมาสุขค่ะ